สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน รู้จักนายณภัทรหนุ่มที่หอบดอกไม้ช่อโตไปให้แพท ณปภา ถูกจับตามองสถานะหัวใจอยู่ตลอดสำหรับแพท ณปภา เพราะก่อนหน้านี้เพิ่งเป็นข่าวคู่จิ้นกับนักร้องหนุ่มรุ่นน้องอย่างปออันนบทองบริสุทธิ์ แต่ท้ายที่สุดก็เป็นได้เพียงคู่จิ้นเท่านั้น เพราะตอนนี้นายณภัทรโพสต์ข้อความคล้ายเปิดตัวแล้ว ว่ากำลังจีบแพท ณปภาอยู่ โดยข้อความล่าสุดในอินสตาแกรมเขียนว่า ผมไม่อยากเป็นแล้วแฟนคลับ แต่ผมอยากเป็นแฟนครับ ปลอผมไม่โกรธเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับ ถ้าไม่ให้แฟนผมงอนอีกผมก็ง้ออีก ฮ่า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 สำหรับหนุ่มคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นน้องชายของไอดอลคนดังกัจจังจรินทนินพิทักษ์พรตระกูลนั่นเองครับ โดยปัจจุบันนายณภัทรชัยประภา เป็นตำรวจนครบาลกอส 47 และเป็นนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยรุ่นที่ 84 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่น 55 ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Amazing News ขอบคุณครับ